ครับ สวัสดีครับ พี่กระทิงนะครับ พี่กระทิงได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุม DEFA นะครับ Digital Economy Framework Agreement เป็นโครงการและความร่วมมือระดับภูมิภาคอาเซียน เพื่อเชื่อมต่อเศรษฐกิจดิจิทัลของทั้งภูมิภาค หกร้อย ล้านคนเข้าด้วยกัน และสิ่งเหล่านี้ฮะจะมีเรื่องการพูดคุยตั้งแต่เรื่อง cross border e-commerce เรื่องของ digital trade เรื่องของ finance payment digital identity และก็เรื่องราวของการ emerging topics ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ cyber security เป็นกรอบการสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคอาเซียน เพื่อให้มีการ flow ของเงินสินค้า information และก็เรื่องของ talent mobility มหาศาล และเป็นการสร้างขีดความสามารถของอาเซียน เพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในยุคนี้ นอกจาก DEFA ที่พี่กระทิงได้รับเชิญเข้าร่วมแล้วเนี่ยครับตอนเที่ยงนะครับยังมีอาเซียน Leader Lunch ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากอาเซียนเนี่ยจะมีการผนึกพลังกันเป็น Journey Toward Unity เพื่อให้เกิด Regional Collaboration ร่วมกันยังไง เพราะสิ่งสำคัญเนี่ยครับมันคือการ rebuild trust โลกจะเป็นเขาเรียกว่า bi globalization คือเป็น polar มากขึ้นนะครับดังนั้นไทยและอาเซียนต้องวางผนึกพลังกันให้ดี เพื่อตอบโต้กับความท้าทายไม่ว่าจะเป็น trade war นะครับ tariff นะครับหรือความท้าทายทางด้านเทคโนโลยี disruption เตรียมคนของเราให้พร้อมเตรียมกรอบกฎหมาย และสร้างความร่วมมือใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อดึงดูดเงินลงทุนเข้ามาที่อาเซียน เพื่อให้อาเซียนกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งนะครับซึ่งก็มีความท้าทายใหม่ๆ อีกมากมาย ที่เดี๋ยวพี่กระทิงจะมาขยายและเล่าในสิ่งที่เล่าได้นะครับอีกทีหนึ่งและแน่นอนครับคอยติดตามเรื่องราวของ เอ ไอ และเทคโนโลยีใน session ต่างๆ